อุ้ยพี่นกทำไมแบบว่าเข้ามาบอนเต็มเลยอ่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้คืออันนี้ก็สวยค่ะ
อันนี้
แล้วใบคือใหญ่มาก คลิปนี้นะคะ เดินมาบอกพี่นกว่ากระดาษดำด่างอ๋อ
ด่าง
อันนี้แม่พันธุ์แม่พันธุ์อ่ะข้ามข้ามสวัสดีค่ะ
พันค่ะ ค่ะ แต่เขา
มาพบกับ Yui momo Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาสวนนันทรัตน์นะคะสวนพี่นกนั่นเองซึ่งเราเคยถ่ายคลิปไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะ แต่ว่าครั้งนี้มาอัปเดตกันว่ามีอะไรบ้าง เหมาะสำหรับมือใหม่ เหมาะสำหรับคนจัดสวน เหมาะสำหรับคนขายต้นไม้มือใหม่ด้วยนะคะ มีทั้งราคาส่งและราคาปลีกนะคะ ถ้าเราซื้อจำนวนนะคะ แล้วก็ไม่ไกลมากอยู่ในเส้นบางใหญ่เลยนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหาร้านต้นไม้อยู่ ก็แนะนำร้านนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านนี้มีขายอะไรบ้าง แล้วก็มีกระแสเหมือนบอนสีอื่นๆใดๆ เหมือนที่เขาเป็นกระแสกันช่วงนี้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้สนับสนุนโดยเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ พี่นกก็กำลังจัดสวนอยู่นะคะ เพราะว่ามาแต่เช้าเลยนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะมากมายไก่กองนะคะ สวนนี้คือแบบ อันนี้คือทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็คือสวนพี่นก ใครที่กำลังจัดสวนหรือมองหาต้นไม้เยอะๆนะคะ จัดสวนหรือว่าซื้อจำนวนจะไปเปิดร้านนะคะ ก็แนะนำร้านนี้เลยค่ะ นี่ มีบอนสีด้วย มีบอนสีจริงๆด้วย นี่บอนอีเหนาก็มีนะคะ นี่มีเยอะแยะเลย พี่นกกำลังจัดสวนอยู่นะทุกคน แล้วก็คือบอนสีคือเยอะมาก ถึงแล้วร้านพี่นกนี่ค่ะ เราก็เจอพี่นกแต่เช้าเลยนะคะ อุ้ยพี่นกทำไมแบบว่าเข้ามาบอนเต็มเลยอ่ะ ตอนนี้เป็นกระแสใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นกระแส
เติม
พี่นกมีบอนเพียบเลยทุกคน
ค่ะ ใช
เดี๋ยว่ เราไปดูกันว่า เดี๋ยวให้พี่นกแนะนำว่าแบบ
ค่ะ
มีบอนอะไรบ้างนะคะ โห
สวยทั้งนั้นเลยค่ะ
อันนี้สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ อันนี้นกสะสมไว้ไง
อุ้ยอันนี้คือสวยมาก
สะสมไว้แล้วก็เลี้ยง
อ๋อ คือพี่นกอ่ะชอบบอนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็สะสมไว้ แล้วก็เลี้ยงมันจนโตขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็พอช่วงนี้แบบจังหวะพอดีก็เลยเอาออกมาตั้ง
จังหวะพอดี ขายเลย
ขายนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ มีเยอะมากอย่างอย่างต้นนี้ อันนี้คือ
อันนี้อ่างศิลาค่ะ ทับทิมอ่างศิลาแต่ว่าเป็นตัวด่างด้วย
ทับทิมอ่างศิลาคือสวยมากตัวด่างด้วย อันนี้คือถ้าเขาเป็นแบบขาวๆอย่างนี้คือด่างนะคะ
ค่ะ
อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
ต้นนี้นก อันนี้ไม้เป็นหัวนะคะ หัวโต สองหมื่นห้า ค่ะ
อันนี้สองหมื่นห้านะคะ เพราะว่าเป็นไม้หัวโต
เอาไปทำได้เยอะค่ะไม้หัวโต
เอาไปไปทำได้นะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้คือ
อันนี้มนต์สวรรค์ค่ะ
มนต์สวรรค์นะคะ
มนต์สวรรค์นี่ก็หัวโตมากค่ะ
โอ้ หัวใหญ่มาก เลี้ยงมานานแล้วเนาะพี่นก
ค่ะ นานค่ะ อันนี้นกให้ สองหมื่นห้า พอค่ะ
สองหมื่นห้าเหมือนกัน
ค่ะ
สองต้นนี้คือเขาเหมือนกันใช่ไหมคะ
เหมือนกันค่ะ คล้ายค่ะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ อันนี้คือสีแบบสวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นบอนลูกไม้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอนลูกไม้
อันนี้หาชื่อไม่ได้เลยแต่สวยมากค่ะ
หาชื่อไม่ได้ใครรู้ก็
<laughs>
inbox ไว้ใต้คลิปได้นะคะ
ค่ะ
นี่คือมีบอนสวยๆเยอะมากนะคะ บอนต้นแม่
หนุมานควงถนนค่ะ
ต้นแม่เลย อืม อันนี้คือ
นางไหม อันนี้นางไหม
นางไหม
ค่ะ นางไหมไซส์นี้คิดเจ็ดพันค่ะหัวโตหัวโตค่ะ
เจ็ดพันนะคะ
หัวโต
หัวโต พี่นกเลี้ยงมานานมากนะคะ
นานค่ะ
คือเพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าพี่นกแบบว่าเป็นคนแบบชอบบอนขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีค่ะไม้
คือเยอะมากก็เลยพอมาจังหวะก็เลยเอาออกมา
เยอะเลยค่ะ ใช่ค่ะ เล็กๆอะค่ะ ติดชื่อไว้แล้วก็กว่าจะโตก็ป้ายหลุดหมด
อืม ป้ายหลุดหมด เอ่อ อันนี้หงสุวรรณเท่าไหร่คะพี่
ใช่ค่ะหงสุวรรณ หงสุวรรณนี่
สวยมาก
หมื่นห้าค่ะแต่หัวโตหัวัโต
อันนี้หมื่นห้า ห วโต เอาไปทำต่อได้
ค่ะ
คือเพชรพันล้านก็มีนะคะ
ค่ะ
คือเยอะมาก
แล้วก็เป็นพวกลูกไม้ ลูกไม้ใหม่ๆอะ
มัคควารังสรรค์
ค่ะ เก้าพันห้าค่ะเป็นหัวค่ะ
นี่ อันนี้เก้าพันห้า
ค่ะ
อืม อันนี้ก็สวยนะคะ นี่สีชมพูเลย
อันนี้ เอ่อ ชายชลผสมจอมทัพค่ะ เป็นลูกไม้นะคะ
ชายชนผสมจอมทัพ
เนี่ย ลูกไม้ทั้งนั้นเลย ได้สีแบบ
อ๋อ เป็นลูกไม้ผสมกันนะคะ
แปลกๆหมดเลยค่ะ
อันนี้ผสมกันเขาจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ สีนี้ไม่ค่อยมีแล้ว อมส้มๆ
อืมอืมสีพีชพีชอมส้มๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใครที่เป็นสายบอนนี่คือแบบมาดูได้เลย อันนี้ก็สวยค่ะ
อันนั้นจอมทัพค่ะ
อันนี้คือ จอมทัพนะคะโอ้
ค่ะ
สวยมากเลย อันนี้ก็สวยค่ะพี่นก
อันนี้เป็นลูกไม้ หรือว่าไม้มีชื่อก็ไม่รู้ อันนี้ป้ายหลุด
อืมป้ายหลุด
สวยค่ะสีหวาน
เนาะ จำไม่ได้เลยเนาะ อ๋ออันนี้เขา
บอนเสือพานก็มีนะคะสนใจบอนเสือพาน
โอ้ บอนเสือพานเยอะมาก ต้นใหญ่ อันนี้คือต้นแม่เลย แล้วก็แบบมีลูกข้างล่างด้วย
ค่ะ
มาซื้อต้นไม้ร้านพี่นกนี่คือไม่ต้องผิดหวังนะคะ เพราะว่า <laughs> คือพี่นกไม่แคะลูกค่ะ ลูกแถมไปด้วย
ค่ะ
อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่นก
อันนี้มีราคาห้าพันกับหกพันค่ะ
ห้าพันกับหกพัน แต่ว่าข้างล่างเนี่ยคือมีลูกเต็มไปหมดเลย
ค่ะ มีลูกค่ะ
เดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้คือลูกเขาเต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่แบบ แล้วใบคือใหญ่มาก นี่เทียบกับมือให้ดู คือใบใหญ่มาก แล้วคือใบสวยมากนะคะ ดีเทลรายละเอียดลายเขาคือสวยมากนะคะ ข้างหลังนี้ก็เป็นอีเหนาใช่ไหมคะ อันนี้จำได้เพราะว่าที่บ้านเลี้ยง
สวย ตัวนี้สวย
ตอนนี้ก็สวย
สวยมากเลยลาย
อันนี้พี่นกก็เลี้ยง เลี้ยงลืม
<laughs> ลืมชื่อไปเลยเลี้ยงซะ เนี่ยสวย
เออ อันนี้ก็สวยนะคะ
ค่ะ
บอนคือเยอะมากทุกคน ใครที่เป็นสายบอนนี่คือมาแล้วไม่ผิดหวังนะคะ นี่แล้วพี่นกก็มีเพจเราด้วยนะคะ ถ้าใครแบบสนใจ inbox มาที่เพจได้เลย อันนี้สตรอเบอรี่สตาร์ป่ะคะพี่
ใช่ค่ะ
โหต้นใหญ่เนาะ ใบแข็งแรงมากเลย
ค่ะ
ปกติจะเห็นแบบต้นอ่อนๆอะไรเงี้ย
อันนี้เลี้ยง เลี้ยงนานแล้วค่ะ เลี้ยงในไทยเนี่ยค่ะ
อืม อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่นก
อันนี้แปดร้อยค่ะแต่ใหญ่มาก
อันนี้แปดร้อยบาท โอ้ คือใบแข็งแรง
ค่ะ
แล้วอะ อืม โห อันนี้โคโลคาเซีย แล้วก็พวกบอนต่างๆ ใช่ไหมคะ เยอะมากเลย มีบอน อันนี้
อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ
อันนี้เจ้ากรุงเดนมาร์กอ๋อ
ค่ะกอใหญ่ค่ะ
คือ
หัวโต
มีเจ้ากรุงไกเซอร์ แล้วก็ต้องมีเจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุงเดนมาร์กนี่เท่าไหร่คะ
อันนี้นกขายกอละสองร้อยห้าสิบ
อันนี้กอละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะคือ
ถ้าไปแยกประมาณสิบห้าหน่อ
สิบห้าหน่อ คือเยอะมาก ข้างในคือหลายต้นมากนะคะ
หัวใหญ่
ให้ดู แล้วก็อันนี้อะค่ะพี่นก
อันนี้ปีกกินนารีค่ะ
ปีกกินนารี
ปีกกินนารี อันนี้สามพัน
อันนี้สามพัน
แต่ว่าใหญ่มาก
โอ้
น่าจะร่วมยี่สิบ
หลายกอมากคุ้มเลยอ่ะ
ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
อืมอืมไปแยกได้เลย
เนี่ยค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
กอเยอะมากสามพันนะคะ
เนี่ย
แต่ว่าไปแยกได้หลายต้นเลย
ค่ะ แต่ว่าถ้ามาจากรายการคุณยุ้ยก็เดี๋ยวคุยกัน ลดให้พิเศษ
ถ้ามาจากรายการมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ
ลดให้พิเศษ
สำหรับโปรโมชั่นสำหรับสายบอนหรือว่า
ค่ะไม้ทุกชนิดใช่ค่ะ
ต้นอื่นๆก็ได้ใช่ไหมคะพี่นก
ถ้ามาจากคุณยุ้ยลดให้พิเศษ
อืม ถ้ามาจากคลิปนี้นะคะ เดินมาบอกพี่นกว่ามาจากคลิปน้องยุ้ยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่นกจะมีพิเศษให้นะคะ
ค่ะ
แต่เท่าไหร่ไม่รู้นะ
มีแถมด้วย
อันนี้มาคุยกันหน้าร้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นๆ มีบอนกระดาษด้วย
กระดาษดำด่างดำ
กระดาษดำด่าง ต้นนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ตั้งไว้สี่แสนค่ะ
สี่แสน มีลูกแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเป็นกระแสเลยเนาะ อุ้ยมีลูกหลายต้นเลยอะค่ะพี่นก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ไม่เคยรื้อเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม โอ
ไม่เคย้รื้อเลย ไข่เต็มเลย
ไม่เคยรื้อเลยนะคะ ไข่เต็มเลย ต้นนี้สี่แสนนะคะ ใครสนใจมาดูได้เลย
กำลังแตก ยอดกำลังเป็นลายๆเลยค่ะ
อืมอืมอืม
กำลังแทงหน่อออกมา
เทียบ อันนี้บอนกระดาษ
กระดาษขาว
กระดาษขาวธรรมดาปกติก็อยู่ที่ราคา
ค่ะ
อันนี้ต้นใหญ่มาก
อันนี้สี่หมื่นห้า
อันนี้สี่หมื่นห้านะคะ เทียบกับพี่นกก็คือตรงหน้าอกเลยนะ
ค่ะ
คือใหญ่มาก
ที่โลหูช้างก็มีนะคะ
อันนี้ฟิโลหูช้าง เท่าไหร่คะต้นนี้
ค่ะด่างขาว ต้นนี้คิดสามหมื่นค่ะ
อันนี้สามหมื่นบาทนะคะ
ค่ะ
ต้นใหญ่แล้ว อืม
สวยลายสวย
โอ้แล้วอัน อันนี้คะลายสีจัดจ้านมาก
อันนี้เป็นไม้ของฮอลแลนด์ค่ะ
อ๋อ เป็นบอนสีฮอลแลนด์อย่างนี้
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ชื่อเลยค่ะ
โอ้หน่อเยอะเหมือนกันเนาะ
หน่อเยอะมากค่ะ
ยังไม่ได้ชื่อ เท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้ขายอยู่กอละห้าพันค่ะ
กอละห้าพันนะคะ อันนี้คือสวยมากนะคะ เป็นของฮอลแลนด์ เป็นบอนสีนอกนะ
ค่ะ
อืม ต้นเล็กๆเราก็มีสำหรับใครที่อยากเลี้ยงต้นเล็กลงนะคะ บอนกระดาษด่างขาว ต้นอย่างนี้เท่าไหร่คะพี่นก
อันนี้คิดสองหมื่นสามค่ะ
อันนี้สองหมื่นสามคือลายสวยมากนะคะ ลองดู ต้นใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ
เป็นฮาร์ปก็มี
เพราะว่าบางคนไปซื้อแบบต้นเล็กๆก็เจ็ดแปดพันแล้วเนาะเพิ่มอีกนิดนึงคือได้ต้นใหญ่เลย
ค่ะ เล็กๆก็มีใช่ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีไข่มีอะไร เพราะพี่นกก็ไม่ได้แคะอะไรเลย
ค่ะใช่
แล้วก็มีเพชรเจ็ดสีใช่ไหมคะ ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ขายไหมคะพี่นก
ขายค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้สองแสนสองค่ะ
สองแสนสอง
แต่ลายชัดนะคะ ข้างล่างเขาสีชมพูเข้มเลย
ลายด่างยันก้านเลย
ค่ะ ชมพูเลยค่ะ
ชมพูมาเลย นี่นะคะใบใหญ่มาก ใหญ่มาก นี่คือเทียบกับมือ อืม มาเจอฟาโร ฟาโรมีหน่อไหมคะ
มีค่ะ
<chuckles>
ข้างล่างเต็มเลยค่ะ แล้วก็ไหลออกข้างบนแล้ว
โอ้ มีไหลออกมาข้างบนแล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้ โอ้ยต้นนี้เท่าไหร่คะพี่นก
<chuckles> อันนี้จะไว้ทำแม่พันธุ์ค่ะ
อ๋ออันนี้แม่พันธุ์แม่พันธุ์อ่ะข้ามข้าม
ค่ะ แต่ก็ไม่
แล้วก็มีเลมอนลาม
ทำแม่พันธุ์
เลมอนลาม
ค่ะ
สองต้นนี้ปล่อยป่ะคะ หรือว่าแม่พันธุ์ปล่อยเหมือนกันต้นนี้เท่าไหร่คะ
ปล่อยค่ะปล่อยค่ะ ดูหน่อเลยค่ะยุบยับเลย
เอ้ย หน่อเต็มเลย
ค่ะ
อันนี้หน่อเพียบ
อันนี้เฉพาะ เฉพาะไหลก็หน่อก็เป็นสิบแล้วมั้งคะ
อืมอืม อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่นก ใบใหญ่มากเลย
ค่ะ อันนี้ใหญ่มากเลยนกปล่อยหมื่นห้าถ้าอันนี้ไปค่ะ
อันนี้หมื่นห้า
อันนี้หมื่นสอง
ดูดิ คืบเลยอ่ะ ใบใหญ่มาก อันนี้หมื่นสอง
ค่ะ
คือรวมเด็กๆที่อยู่ข้างล่างด้วยนะ เต็มเลย
เล็กๆก็มีค่ะ
อันนี้ อันนี้โมจิโต้
ใช่ค่ะ โมจิโต้
โมจิโต้ อันนี้พี่นกปล่อยไหมคะ
อันนี้
กำลังฮิตเลยเนี่ย โมจิโต้ได้ข่าว
<chuckles> ใช่ค่ะ
ว่ากำลังมา
เนี่ยเมื่อวานเนี่ยลูกค้ามาขอซื้อไปแล้ว ต้นเนี้ย
อืม มีคนจองแล้ว
จองแล้วค่ะ
อ่า แสดงว่าต้นนี้ยังไม่มีคนจอง
ค่ะแต่จะไว้ทำพันธุ์น่ะค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่คะ
เหลือต้นเดียว
อ๋ออันนี้ อันนี้พี่นกไว้ทำพันธุ์นะคะต้นนี้มีคนจองแล้ว
ค่ะรออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวมีแล้วจะบอก
อ่า ถ้ามีลูกแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกต่อนะคะ เดี๋ยวพี่นกจะบอกต่อ
ค่ะ
อ่า ไว้ลาวาก็มีนะคะ ข้างหน้าไว้ลาวาเพียบเลย
ค่ะไม้ลาวามีมีเยอะ
ต้นแม่ขายเท่าไหร่คะ ต้นใหญ่ๆนี้
ต้น ต้นใหญ่
ลายจะชิดแล้วด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ ต้นนี้ไว้ทำพันธุ์ค่ะ ขายต้นเล็ก
อ๋อ ขายต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เก้าพัน ค่ะ
อันนี้เก้าพันเองนะทุกคน
ค่ะ
คือน้องแข็งแรงสมบูรณ์แล้วนะคะ นี่ใบก็เริ่มแบบ
ตอนแรกขายตั้งหมื่นหนึ่ง
กระดูกเริ่ม
นี้ลดราคา
อืมอืม ตอนนี้ลดราคา clearance sale
<chuckles>
<laughs> อันนี้มาเจอบอนอีกแล้ว บอนเด็กๆ บอนจิ๋วๆ อย่างนี้ เป็นบอนลูกไม้
ค่ะ
นะคะ เต็มเลย บอนลูกไม้แบบนี้คือลายเขาเริ่มออกแล้ว เริ่มมีบางต้นแบบด่างด้วยเนาะ เหมือนจะด่างใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้นกเปิดไว้ สองพัน ค่ะเพราะอันนี้สวยนะคะ
สองพัน ใช่ใช่ อันนี้เป็นเป็นเป็นลายที่สวย
มีอนาคตดูต้นนี้นะคะ เนี่ยต้นเนี้ยดูลายสิคะ
อืมอืมอืม สองพันบาทนะคะ
ค่ะ มีนะคะ สองพัน หนึ่งพัน ห้าร้อย แล้วก็ สามร้อย มีทุกไซซ์ค่ะ
อ๋อ มีทุกไซส์ มี สองพัน หนึ่งพัน ห้าร้อย สามร้อย มีทุกไซส์นะคะ ก็คือแคปรูปเลือกวงส่งมาที่เพจ inbox เดี๋ยวยุ้ยขึ้นเพจให้ เพจพี่นกนะคะ ก็เข้ามาทักได้เลย อันนี้ก็สวยค่ะพี่นก เป็น เป็นด่างแล้วใช่ไหม
ด่างค่ะ เป็นแสงพระธาตุกับสาวน้อยปะแป้งผสมกันค่ะ แต่ว่าเป็นตัวด่าง
อ๋อ อันนี้แสงพระธาตุกับเนาะ สาวน้อยปะแป้งผสมกันเป็นตัวด่าง
ใช่ค่ะ
คือสวยมาก อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่
อันนี้ สองพันเจ็ด ค่ะ
อันนี้ สองพันเจ็ดร้อย คือใบเท่ามือเลยนะ
ด่างสวย
โอ้ย ด่างสวยเลยนะทุกคน อันนี้ อันนี้ก็ด่าง นี่ ถ้ายังไม่ด่างคือจะเป็นสีแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือด่างแล้ว แล้วเขาก็จะมีประกายด้วยนะ แบบสวยๆ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้คือเยอะเหมือนกัน
ชายชล
ชายชนนั่นเอง ชายชลนะคะ เหลือแค่นี้แล้วใช่ไหมพี่นก
ค่ะ แล้วก็มีต้นเล็กใช่ค่ะ
วันนั้นยังเห็นเยอะอยู่เลยใช่ไหม
ขายดีค่ะ
อืม โอ้ ชายชลเหลือแค่นี้นะคะ มี แล้วก็มีต้นเล็กๆสำหรับราคาย่อมเยา
มีค่ะเล็ก ๆ
ต้นเล็กก็ติดสีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูต้นเล็กก่อน ต้นเล็กพี่นกขายเท่าไหร่คะ อันนี้คือต้นเล็ก
ต้นเล็ก ต้นเล็กสองพันค่ะ
ชายชนแท้นะคะอันนี้
ค่ะ สองพัน
สีติดแล้วต้นละ สองพัน บาทนะคะ มาดูได้เลย ใครแบบจะสั่งจากจังหวัดไหนก็ inbox มาในเพจได้เลยนะคะ นี่คือสีติดแล้วนะทุกคน นี่คือชายชลแท้นะคะ ไม่ใช่ชายชลจีน อืม เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กัน ต้นใหญ่ตรงนี้ ต้นนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่นก
ต้นนั้นเหรอคะ
ค่ะ
ต้นนั้นแปด แปดพันห้าค่ะ
อันนี้แปดพันห้า ต้นนี้อะคะ
ต้นนี้หมื่นสองค่ะ
ต้นนี้หมื่นสอง
มีหัวนะคะ มีหัวหมดเลย
มีหัวหมดทุกอันนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปแล้วหัวจะหาย
ค่ะ
อันนี้ต้นใหญ่เลย
ต้นนี้สามหมื่นค่ะ
ต้นนี้สามหมื่น ทุกคนคือพืชเขาแดงมากนะคะ
หัวโตมากเลยค่ะ
อืม สีสวยสุดๆ อันนี้ก็เจ้าหญิงทอฝันนี่ก็สีแดงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เจ้าหญิงทอฝันนี่
หนึ่งในสิบสามที่ควรเก็บเลยค่ะ
ใช่ไหม
ชายชลด้วยค่ะ
อืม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 หนึ่งในสิบสามที่ควรเก็บนะที่พี่นกบอกนะคะ
จตุรเทพเลยค่ะ
อืม อันนี้เท่าไหร่คะพี่นก
อันนี้หนึ่งหมื่นค่ะ
หนึ่งหมื่น คือสีเขาสวยมากนะคะ สีสดมาก โอ
ก็มี
้ มีหลายกระถางอยู่นะคะ อันนี้ก็จอมทัพ
ใช่ค่ะ จอมทัพ
จอมทัพเขาก็น่ารักนะ
ค่ะ
เป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ
ก็มี สองพันห้าสามพันค่ะแล้วแต่ขนาดค่ะ
สองพันห้าสามพัน แล้วแต่ขนาดไซส์
ค่ะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว
ลูกไม้ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ของชายชลกับ
ลูกไม้ ชายชลผสมกับ
กับจอมทัพค่ะ
ชายชลผสมกับจอมทัพนะคะ ตัวนี้เป็นลูกไม้นะคะ
ค่ะ
สีเขาก็จะคล้ายๆกัน ก็จะเป็นจอมทัพด้วย แล้วก็เป็นชายชลด้วย บวกกัน
ค่ะ
อืม
ก็มีลูกไม้เนี่ยที่แบบต้นเดียวต้นเดียวค่ะสวย
อืม อันนี้ก็ลูกไม้ก็สวยๆ อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นเราขายห้าพัน
อันนี้ห้าพัน อันนี้ก็สวยนะพี่นก
ใช่ค่ะ อันนี้ของฮอลแลนด์
อันนี้ฮอลแลนด์
ค่ะ
โอ้ อันนี้เท่าไหร่คะฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์นี่ขายสองพันห้าค่ะ
อันนี้ฮอลแลนด์สองพันห้านะคะ
เนี่ยค่ะ ต้นเดียวกัน สีสวยค่ะ
อ๋อสี สีเขาสวยจริงๆเนาะ
ค่ะ ลูกไม้ต้นนี้ก็สวย
อืมอืม ต้นนี้ก็สวย ลายแบบบอนสีนี่คือสีเขาจัดจ้านจริงๆเลยเนาะ อันนี้
อันนี้ก็ของฮอลแลนด์ค่ะ
ฮอลแลนด์เท่าไหร่คะอย่างนี้
อันนี้สองพันค่ะ
อันนี้สองพันบาทนะคะ โอ
แล้วเล็กๆก็มีนะคะ
้
ไซส์ห้าร้อยพันหนึ่งมี
อ๋อ ไปดูกัน ต้นไซส์ห้าร้อยก็มี
น่าจะเป็นประมาณ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้ไม่เล็กนะพี่นก อันนี้คือใหญ่แล้วนะ
ไม่ไม่ อ่ะอันนี้ก็ใหญ่ค่ะ คือเรายังไม่ได้อ่า
แต่ว่าเมื่อกี้ใหญ่กว่า
ค่ะ
อืม อันนี้คือห้าร้อย
ค่ะ
ใหญ่มากนะคะ
ค่ะ
คือไม่ต้องไปรอเลี้ยงแบบใช้เวลาแล้ว ก็คือโตแล้ว
ค่ะ
เหมือนกันอันนั้นไหมคะ
ค่ะ
กับอันนี้
อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้ใหญ่ค่ะ คนละ คนละสายพันธุ์
อ๋อ อันนี้คนละ
อันนี้มีแค่นี้เอง หายากค่ะ
อืม อืม อันนี้ก็คือห้าร้อยนะคะ ตรงนี้ห้าร้อย
เนี่ยมี แล้วก็มีสีหลายๆสี
แล้วตรงนี้
อันนี้ก็ฮอลแลนด์ทั้งหมดค่ะ
ฮอลแลนด์อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะพี่นก
อันนี้เราขายสองพันห้าค่ะ
สองพันห้า สวยนะทุกคน
สองพันก็มีค่ะ แล้วแต่พันห้าก็มีอ่า
โอ้สองพันก็มีแล้วแต่ไซส์
แล้วแต่ไซส์ค่ะ
เออ แล้วแต่ไซส์นะคะ
ค่ะ
อืม ช่วงนี้บอนสีเยอะมากนะคะ ใครที่แบบว่าจะเปิดร้านบอนสี จะเปิดขายบอนสี ก็มาคุยกับพี่นกได้นะคะ อันนี้ก็ของฮอลแลนด์นะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
ถ้าเล็กๆอย่างนี้ก็หนึ่งพันค่ะ
เออเล็กๆอย่างนี้หนึ่งพัน
แล้วก็พันห้า สองพัน
นี้พันห้า สองพันนะคะ
ค่ะอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ
อืม อันนี้ก็สวย
อันนี้ก็เป็นลายอีกแบบหนึ่งค่ะ
สวยมาก โอ้ย อันนี้ก็สวยนะพี่
ค่ะอันนี้ก็อีกแบบหนึ่ง
เออ อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้ก็ของฮอลแลนด์เหรอคะ
ใช่ค่ะ ฮอลแลนด์ทั้งหมดค่ะ
โอ้
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะพี่นก
อันนี้สองพันค่ะ
สองพัน
ค่ะ พันห้าก็มีค่ะ
พันห้าก็มีแล้วแต่ความสูงของไซส์ของเขา
ก็แล้วแต่ขนาดใช่ค่ะ
นี่บอนกระดาษต้นเล็กๆก็มี
ใช่ค่ะ
อย่างต้นเล็กๆอย่างนี้พี่นกขายเท่าไหร่คะ
ก็เริ่มตั้งแต่สามพันค่ะ
โอ
สามพัน
้
สามพันห้า สี่พัน ยันห้าพัน
บอนกระดาษด่างพี่นกนี่คือต้นขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ สามพัน สี่พัน
ค่ะ
ห้าพัน นะคะ
ค่ะ
ลองดูคือต้นใหญ่แล้วอะ เนี่ยแข็งแรงแล้วด้วย อืม นี่แล้วก็มีมิ้ว
ค่ะ นิ้ว
มิ้วคอนเฟกตินะคะอย่างนี้
อันโบก็มีนะคะ
อัลโบก็มีนะคะ คนชอบแต่ว่า พี่นกไม่ได้หั่นขายเนาะ
ค่ะ
ยกต้นค่ะ
ค่ะ
ยกต้นเลยอย่างนี้ อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้นกขายหกหมื่นค่ะ
อันนี้หกหมื่น ก็คือหั่นได้หลายข้อเลยเนาะ
หน้ากากฟาโรห์ก็มีนะคะ เนี่ย
หน้ากากฟาโรห์ อ้าว
ไซส์เล็กมาอยู่ตรงนี้
ตายแล้ว มองไม่เห็น
<chuckles> มาอยู่ตรงนี้
อ่า หน้ากากฟาโรห์ตรงนี้ต้นเล็กๆอย่างนี้เท่าไหร่คะพี่นก
ถ้า ถ้าไซส์นี้หมื่นห้าค่ะ ถ้าสองต้นนี้สองหมื่น
อันนี้สองหมื่นนะคะอันนี้หมื่นห้านะคะ
ค่ะ
โอ
ตอนนี้หายากแล้วค่ะ
้ ตอนนี้ฟาโรห์หายากอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีเลมอนต้นเล็กๆนะคะ
ค่ะมีเยอะเลยค่ะ อันนี้เป็นเงินไหลนะคะ
คือ
ด่างขาว แต่ถ้าเป็นของฮอลแลนด์
เงินไหลมาด่างขาว
ค่ะ เป็นของฮอลแลนด์
ค่ะ อย่างนี้พี่นกขายกระถางเท่าไหร่คะ
สีก็สวย ก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งพันค่ะ ยันสองพัน
เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งพันยันสองพันนะคะ อันนี้เงินไหลมาด่างขาว
นี่ค่ะเนี่ย เวลาเวลาโตแล้วสวย
โอ้
ค่ะ
ใบเขาจะเป็นแบบอย่างนี้นะคะอืม
ค่ะแข็ง
ใบจะแข็งแรง
ค่ะ
โมจิโต้ก็มีนะคะ อย่างนี้เท่าไหร่คะ โมจิโต้
อันนี้ขายเจ็ดพันค่ะ
ต้นนี้เจ็ดพันนะคะ มีหลายใบเลย
ค่ะ อันนี้ใบเลื่อย
อันนี้มีหลายใบ
ใบเลื่อย
อันนี้ใบเลื่อย
ค่ะ ใบเลื่อยด่าง
ใบเลื่อยด่าง ต้นเล็กๆอย่างนี้พี่นกขายแล้วเหรอคะ
ขายค่ะถ้าลูกค้าซื้อก็ขาย
ขายเหมือนกัน ต้นนี้เท่าไหร่เอ่ย
อันนี้นกไม่ได้เปลี่ยนกระถางอ่ะมันก็เลยโตช้าใช่ค่ะ
ฟิโลใบเลื่อยด่างอืม
อันนี้ขายพันห้าค่ะ แต่ลายชัดเจนนะคะ
ต้นละพันห้า
ลายสวยมาก
อ๋อ ฟิโลใบเลื่อยนะคะ
แต่ถ้าลูกค้ารับเราก็เปลี่ยนให้เลยนะคะ
ด่างนะคะ อืมถ้าลูกค้ารับก็เปลี่ยนให้เลย
เปลี่ยนกระถางใส่ปุ๋ยให้เลยค่ะ
ใส่ปุ๋ยอะไรให้หมดเลย
รากเต็มเลยค่ะ ดูรากไหมคะ เทรากให้ดู
อืมอืม ได้ได้ได้
นานมากเลยค่ะ เนี่ย ไม้นานมาก ดูน้อง
อืม
สวย
<chuckles> ต้องเคาะ
แน่นมาก
ออกไหม รากเขาเกาะแน่นแล้ว
นี่
นี่ราก
เนี่ย
รากเยอะแล้วนะคะ
เยอะค่ะ มีรากเยอะ
นี่เวลาซื้อต้นไม้ต้องดูรากด้วยนะ แต่จะมาเคาะอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคน
<chuckles> ค่ะต้องถนอมน้องหน่อย <chuckles>
เออ ดูดู ดูแค่ใต้กระถางอะไรก็ได้เนาะ โดยส่วนมาก
ค่ะ
อืม
ติดส้มเยอะ
อ๋อ ตัวโตจะเป็นแบบนี้แล้วออกสีส้มแบบนี้ด้วยสีส้มชมพ
ค่ะ ใช่ค่ะ ส้มขาวค่ะ
ู อ๋อ นั่นก็คือต้นเล็ก นี่คือต้นโตแล้ว
ค่ะ ค่ะแล้วก็มี
แล้วก็จะมีต้นแบบโตแบบไซส์บิ๊ก
ต้นแม่อีกค่ะ
ก็คือตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ ต้นแม่เลยอยู่ที่ค่ะ
ตรงนู้นเลย นี่ ต้นนี้นะคะ แบบสีออกชมพูเลยนะ แล้วก็นี่เป็นลายเขานะคะ ก็คือต้นเล็กเมื่อกี้นะคะ ถ้าใครชอบสายแบบ
ใช่ค่ะโตมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ฟิโลใบเลื่อยด่างนะคะ อันนี้คือต้นเมื่อกี้คือออกลายหมดแล้วนะ
ค่ะ
นี่แล้วก็ติดชมพูด้วย
เหลืองชมพูค่ะ
อืม สุดยอดเลย สวยมาก แต่ต้นใหญ่นี้พี่นกไม่ได้ขายเนาะ
ขายค่ะ หนึ่งหมื่น ค่ะ ขายถูก
อ๋อต้นนี้หนึ่งหมื่น
ค่ะ
อันนี้หนึ่งหมื่นพี่นกขายเหมือนกันนะ นึกว่าให้ดูเป็นต้นแม่
<chuckles> ขายค่ะ
อืม ขายเหมือนกัน
มีหลายต้นค่ะ
อีพีต้นเท่าไหร่คะ
อิทธิไซส์นี้ ห้าพัน ค่ะ
อันนี้ห้าพัน
แล้วก็มีไซส์เด็กๆอ่ะ สี่ร้อย ก็เยอะนะคะ
ไซส์เด็กๆสี่ร้อยก็มี
ค่ะมีทั้งเหลือง มีทั้งขาว มีหมดเลย
อ๋อไหนคะ
อยู่ตรงนู้นค่ะ แค่เนี้ย
อ๋อ นี่ Yellow Flame นี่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 
ค่ะ ใช่หมดค่ะ
โอ้ อย่างนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนี้ยอดค่ะ ถ้ายอดนกขาย แปดพัน ค่ะ
ถ้ายอดขายแปดพัน
แต่ถ้าถ้าเป็นใบนกขายแค่สองพัน
ถ้าเป็นใบแบบนี้ สองพันนะคะ
ค่ะ สองพัน
อุ้ยลายแบบนี้ลายจัดๆเลยนะคะ
ใช่
นี่ อีพีเบอร์หนึ่งนะคะ Yellow Flame นะคะ
<unintelligible>
สองพันเองนะคะทุกคน อ๋อ อยู่ตรงนี้
ค่ะ
อันนี้นะคะ
ค่ะอันเนี้ย
อันนี้ก็เหมือน Yellow Flame เลยนะพี่
ค่ะ แต่อันนี้เป็นเบอร์สองค่ะ
อันนี้เป็นเบอร์สอง
ค่ะ สี่ร้อยเอง
อันนี้สี่ร้อยบาทเองนะทุกคน อีพีเบอร์สองสี่ร้อย
จริงๆมีใหญ่กว่านี้ด้วย
มีใหญ่กว่านี้ด้วย ต้องหา อันนี้ก็สี่ร้อยเหมือนกันนะคะพี่
ค่ะปกติขายห้าร้อยให้สี่ร้อยเลย
อืมปกติขายห้าร้อย
แล้วก็มี ค่ะ เนี่ย มีด่างขาว
ให้สี่ร้อยเลย มีด่างขาวด้วย
ค่ะ มีขาวด้วย แล้วก็มีเหลืองด้วย
อืม อืมอืมอืม อันนี้คือเต็มเลย แล้วก็มีแบบใบใหญ่ๆอย่างนี้ก็มีนะคะ โอ้
มีหมดเลย
โอ้
เนี่ยค่ะ
ใกล้จะกลายเป็นไฟแล้วเนาะ อันนี้คือต้นใหญ่เลย
ต้น ต้นใหญ่ค่ะ
อืม
จริงๆต้นมันมีใบแฉก แต่ลูกค้าเอาไปซะละ
อ๋อ ใบแฉกลูกค้าเอาไปแล้ว
ค่ะ เนี่ยจะเข้มเลยค่ะเหลืองเข้ม
งั้นก็รออันนี้เป็นแฉกเนาะ
ค่ะ
อันนี้ต้นละ
หนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ นี่สีออกแล้วนะคะ โอ้ หนึ่งพันห้าร้อยบาท
<chuckles>
บอนเสือพานต้นละสามร้อยนะคะเล็กๆแบบนี้
ค่ะเล็กๆ ค่ะ
โอ้ บอนลูกไม้ก็มีสามร้อยนะคะ
ค่ะลูกไม้สามร้อยค่ะ เล็กๆ แต่ลุ้น
อืม
ไว้ลุ้นค่ะ สวย
นี้บอนไทยนะทุกคน ไทยแท้
เอาไปดูได้
อ่ะ ทุกคนแอบมาเห็น หูช้างด่างเหลือง ด่างลุ้น ด่างลุ้น พี่นกมีหูช้างเป็นโขลงเลยนะทุกคน นี่นี่นี่ คือช้างเยอะมากนะคะ
อืม
นี่เอาไปลุ้นได้ แต่ว่าอันนี้มีคนจองแล้ว อันนี้คือลูกเขานะคะ เหลืองแล้วติดเหลืองแล้ว โอ้ อันนี้ก็คือออกลูกกันหมดแล้วนะ แต่ว่าก็
ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ย อันนี้ อันนี้
ก็คือ
อันนี้ก็ลุ้นแล้วค่ะ
อันนี้ก็ลุ้นแล้ว อย่างถ้าสมมุติมีคนจะมาขอยกตะกร้าพี่นกอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ก็มีหลายราคาค่ะต้อง
มีหลายราคา
ค่ะ ต้องดูเป็นต้นๆค่ะ
แล้วแต่ไซส์
ใช่ค่ะ
ใช่ ต้องดูเป็นต้นๆ มาดูที่หน้าร้านเลยนะทุกคน คือลูกดกมาก แล้วก็ มันเป็นด่างลุ้นนะทุกคน คือบางอันมันก็จะติด
เหลืองแล้ว
ติดขึ้นมานะคะ
ค่ะ
โอ้หลายๆต้นก็จะมีติดขึ้นมาอุ้ยอย่างอันนี้ก็
เหลืองแล้วค่ะ
เหลืองแล้วอันนี้เหลืองแล้ว
ค่ะ
นี่อันนี้จองแล้วนะคะ มีคนจองแล้ว อืม ถ้าใครที่แบบสนใจคือมาดูหน้าร้านนะคะ มาดูหน้าร้านได้เลย ช้างเป็นฝูงเลย
จริง ๆ ก็ติดเกือบทุกต้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังน้อย ๆ อยู่ไงคะ ก็เลยแบบ
อืม อันนี้ก็ติดแต่ว่าติดแบบน้อยๆอยู่
รอ ค่ะติดหมดแล้วค่ะ ก็เลยรอ แต่ถ้าจะเอาไปลุ้นเลยก็ขายค่ะ
อืม ถ้าเอาไปลุ้นเลยก็ขายราคามาคุยหน้าร้านหรือว่าทักมาใน inbox
ค่ะ แล้วก็ไม้จัดสวนก็เยอะอยู่ค่ะ
เพจ Facebook แล้วก็มีไม้จัดสวนเยอะแยะมากมายนะคะ ราคาไม่แพง
ไม่แพงราคาส่ง
อืม ราคาส่ง อันนี้คือไซส์สองร้อย
ค่ะ สองร้อย
อืม สองร้อยบาท สองร้อยบาทคือต้นใหญ่มากนะทุกคน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอง
ใครที่จะไปจัดห้องจัดสวนนะคะมินิมอล
อ๋อนี่สองร้อยค่ะ
สองร้อยอืม
สองร้อยถ้าไซซ์นั้นก็สี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อย อันนี้สองร้อย ใหญ่มาก และยางอินเดียอย่างเงี้ยค่ะ
ยางอินเดียอันนี้ไม่สวยค่ะ ต้อง ต้องตรงนู้นค่ะ สวยสอง้ร้อยสวย
โอ ตรงนี้คือคัดแล้ว สวัสดีครับ <laughs> ลูกชายมา <laughs>
ต้นใหญ่มีต้นเล็กก็มี <chuckles>
อันนี้นะคะ อันนี้คือสวยแล้ว
ค่ะ
ต้นนี้คือเท่าไหร่คะพี่นก
อันนี้ห้าร้อยค่ะ จะเป็นพุ่มค่ะ
อันนี้ห้าร้อย ห้าร้อยคือแบบต้นใหญ่นะ บางคนไปซื้อต้นเล็กๆห้าร้อยนะคะ ร้านพี่นกนี่คือห้าร้อยนี่คือต้นใหญ่เลย เอาไปจัดสวนจัดร้านกาแฟจัดอะไรอย่างนี้ได้เลย
ต้นใหญ่เลย ค่ะ ค่ะ เยอะเลยค่ะ
ทรงสวยๆมากมาย
แล้วก็ไทรใบสักแล้วก็ห้าหกยอดเลย
อืม อันนี้คือจะเป็นร้านของพี่นกทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝั่งนู้นด้วย
ค่ะ
ตรงนู้นด้วย ตรงนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดเลย
เยอะ
ใครจะจัดสวน ใครจะซื้อไปแต่งสวน มาที่นี่ได้เลยนะคะ อืม เพียบเลย ต้นเล็กๆอย่างนั้นก็มียางอินเดีย
ใช่ค่ะ
โอ
ก็เล็ก
้
ๆ ก็ร้อยเดียวค่ะ หนึ่งร้อยบาท
เล็กๆอย่างนี้หนึ่งร้อยบาท สีสวยใบใหญ่ด้วย นี่ยางอินเดียหนึ่งร้อยบาทนะทุกคน ตัวเท่าแบบเลยเข่าขึ้นมาแล้ว ยางอินเดียหนึ่งร้อยบาท อันนี้โกศล โกศลเท่าไหร่คะพี่นก
โกศลหนึ่ง เอ่อ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อย ค่ะ
อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้สองร้อย
ค่ะ
อันนี้ร้อยห้าสิบ
ค่ะ ก็เป็นบอนบ้านๆ แต่ก็สวย
อืม
เวลาโตแล้วก็สวย
บอนบ้านๆทั่วไป
เวลาโตก็สวยค่ะ เวลาต้นเล็กก็สวย
ร้อยร้อยห้าสิบนะคะ โอ้ อันนี้สี่พัน
ค่ะ
ถ้าเป็นสายเหลือง อุ้ยมีเห็นฟาโลด้วย ตรงนั้นก็มี
<chuckles> ค่ะฟาโรเหลือง
อันนั้นก็ขายไหมพี่นก
ขายค่ะ
เท่าไหร่คะ
อันนั้นขาย แปดหมื่น ค่ะ
แปดหมื่นโอ้
แต่มีไหลข้างล่างเยอะนะคะ
มีไหลเพียบเลยนะคะ ข้างล่างมีลูกมีอะไรอย่างนี้นะคะ เยอะแยะมากมาย โอ้เพียบเลย
พวกชมพูก็มีนะคะ สุขสมใจปอง
สุขสมใจปองนี่เท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ ค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แล้วกวักมรกตอะคะ
ห้าร้อย ค่ะ
อันนี้ห้าร้อย
ค่ะ
นี่สองร้อยห้าสิบ อันนี้ห้าร้อย กวักมรกตดำ
เนี่ย ใช่ค่ะเออโชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้น
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นสีที่แบบไม่ได้ติดดำชมพูพวกนี้ก็สี่พัน
อืม ถ้าไม่ติดดำชมพูก็สี่พัน
ค่ะ แล้วก็มีพันห้าก็มีค่ะพัน
อ๋อพี่นกอันนี้คืออะไรอะคะ
อันเนี้ย
ทำไมมันดำเมี่ยมเลยอะ
โชคเก้าชั้นเนี่ยค่ะ ถ้าติดดำอย่างเงี้ยราคาจะแรงใช่ค่ะ
จริงเหรอ โห สีเหมือนไอ้นี่เลยอะจานสำริด
ใช่ค่ะ ใช่ อันเนี้ย
แล้วใบงอด้วย
ใช่ค่ะ
อืมใครสายดำชอบต้นไม้ดำๆนี่ต้นนี้สวยมาก
สวย ใคร ต้นเนี้ยถ้าเอาไปก็แถมแถมน้องไปต้นหนึ่งต้นหญ้า
<laughs> แถมต้นหญ้า โอ้ลุ้นแทบตาย โอเค ก็ราวๆนี้นะคะ ทั้งหมดสวนของพี่นกนะคะ มีประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจชายชล สนใจบอน สนใจบอน
แล้วก็ลูกไม้
โบราณต่างๆ บอนลูกไม้
ลูกไม้
แล้วก็หูช้างนะคะ หรือว่าจะเป็นบอนฟาโลอะไรก็แล้วแต่นะคะ มาที่สวนนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าดูในคลิปมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็สำหรับใครที่มาหาพี่นก แล้วก็มาบอกว่าดูมาจากคลิปยุ้ยนะคะ ตัวนี้พี่นกก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นกมากค่ะ เอ้ย เดี๋ยวขอฝากเบอร์ไว้อีกรอบนึงแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ
เบอร์ค่ะ เบอร์มือถือ
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
เก้าเจ็ดแปดสอง
เก้าเจ็ดแปดสอง นะคะ โอเค
ค่ะ
ก็เดี๋ยวยุ้ยขึ้นเพจไว้ให้นะคะ แนะนำให้ติดต่อในเพจ Facebook จะมีลูกคอยตอบข้อมูลให้อยู่ แต่ถ้าพี่นกอ่ะบางทีถ้าโทรมาพี่นกอาจจะติดลูกค้าอยู่อาจจะไม่ได้รับสายนะคะ
ได้ค่ะ
แต่เบอร์ก็คือตามนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นกมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ จบคลิปรีวิวสวนนันทรัตน์นะคะสวนพี่นกนะคะ เดี๋ยวขึ้นเพจให้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็เบอร์โทรใส่ให้ไว้ในคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจซื้อไม้สวนไม้กระแส ไม้ด่างบอนสีนะคะ ก็มาที่ร้านนี้นะคะ จบครบในร้านเดียวเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเชอร์บาอาหารเสริมต้นไม้เพื่อต้นไม้ที่คุณรักด้วยนะคะ ที่ให้ยุ้ยพาทุกคนมาเที่ยวช็อปร้านพี่นกกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ